เรื่องต่อมาพี่น้องประชาชนครับ หมาแก่เนี่ย เอาผมไปแฝงว่าอุ้มบอยพัทยา เสร็จแล้วบอกรับปากผมว่าวันจันทร์จะผมชี้แจง ก็เบี้ยวผมอีกหมาแก่แมวสาว ทีหลังถ้าจะเอาชื่อผมไปออกรายการหมาแก่ ให้เกียรติผมหน่อย นะคุณดนัยคุณอมรรัตน์ ให้ผมมีโอกาสชี้แจงหน่อย ไอ้คุณเล่นแบบนี้มันไม่แฟร์เอาผมไปแฝงแล้วว่า อัจฉริยะอุ้มบอยพัทยา นะ มันไม่แฟร์ต่อผมคุณอมรรัตน์คุณดนัย นะ คุณให้เค โทรมาหาผม แล้วคุณบอกว่า อยากให้ผมชี้แจงผมจะชี้แจงคุณบอกสายขัดข้องวันจันทร์ดีกว่าพอถึงวันอาทิตย์คุณให้เด็กมาบอกผมว่าวันจันทร์ยกเลิก แล้วคุณก็เบี้ยวผมเลย คุณดนัยคุณอมรรัตน์ผมว่าคุณไม่แฟร์นะสองคนน่ะจัดรายการคุณไม่แฟร์ นะผมบอกให้เลยว่าคุณไม่แฟร์นะครับ อันนี้พูดเนี่ยเพราะคุณให้ผมสิทธิ์ในการให้ผมให้นักข่าวคุณโทรหาผม นะ นะครับอันนี้คือผมขอใช้สิทธิ์ในการที่คุณไปกล่าวหาว่าผมอุ้มบอยพัทยา บอยพัทยานะครับ ตอนแรกเขาจะมาจ้างทีมกฎหมายผม นะครับ ต่อมา เขาเปลี่ยนใจไปจ้างทีมกฎหมายคนอื่น ซึ่งผมก็ถือว่า เมื่อเขาไม่จ้างก็จบแค่นั้นเอง สำหรับบอยพัทยา แต่คุณอมรรัตน์คุณดนัยคุณเอาผมไปแฝงแล้ว นะแล้วคุณก็ไม่ให้ผมชี้แจง มันไม่แฟร์สำหรับผม อย่างน้อยสุดคุณให้ผมชี้แจงว่าไอ้ที่คุณกล่าวหาว่าผมอุ้มบอยพัทยาด้วยเหตุผลอะไรนะ ผมจะบอกทุกคนนะครับว่า บอยพัทยาเนี่ยไม่มีเส้นเงิน เข้าบัญชี statement แต่บอยพัทยาเนี่ย มีคนเนี่ยนะครับกล่าวหาก็คือหนึ่งในในคดีเป้ร้อยสิบล้านเนี่ย มีคนกล่าวหาบอยพัทยาว่าไปเอากระเป๋าที่มีบรรจุเงินที่โรงแรมที่ชลบุรี อันนี้คือเป็นคำกล่าวหาของ คนที่ถูกตบทรัพย์คดีของ เป้ร้อยสี่สิบล้าน นะครับ แค่นั้นเองนี่คือมีเส้นเงินก็คือตรงนี้ส่วนเส้นเงินโอนเข้าบัญชีนี้ไม่มีนะ นะครับอันนี้คืออธิบายให้ทุกคนฟังนะครับดังนั้นเนี่ย ผมไม่ใช่ไปอุ้มบอยพัทยาผมไม่สามารถอุ้มใครได้ตัวเองยังไม่รอดเลยยังโดนสองเดือนเลยแล้วจะไปอุ้มบอยพัทยาได้ไงทุกอย่างต้องไปตามกฎหมายต้องตามกติกา บอยพัทยาทำผิดบอยพัทยาก็ต้องไปชี้แจงต่อศาลทุจริตนะครับเพราะขณะนี้ถูกสั่งฟ้องไปยังอัยการทุจริตแล้ว นะและโดนข้อหาฟอกเงินอีกดังนั้นเนี่ย บอยพัทยาก็ต้องมีหน้าที่ถ้าจะจ้างผมทำคดีก็ต้องเอาหลักฐานมาให้ผมดู ผมก็ดูแล้วว่า สิ่งแรกคือมีคนกล่าวหาว่าบอยพัทยาไปเอากระเป๋าเงินที่โรงแรมที่ชลบุรีแล้วมีก็ภาพกล้องวงจรปิดว่าบอยพัทยาไปหิ้วกระเป๋าเงิน นะส่วนไอโอนเงินบัญชีไม่มีนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับไม่มีนะอันนี้คือชี้แจงให้ทุกคนทราบนะครับ